สวัสดีครับช่างเมไฮโลครับผม วันนี้ก็มีจานเข็มก่อนส่งลูกค้าครับผมจะเป็นระบบใหม่ เหมือนที่ผมลงคลิปบอกไปเมื่อวานครับผมตัวนี้ระบบใหม่ก็คือ ถ้าแบตเตอรี่หมด บางท่านลูกค้ากลัวเข็มค้างครับผมไม่ต้องกลัวครับแบตเตอรี่หมด เข็มทุกอย่างจะเซตเป็นศูนย์ก็คือเข็มจะลงไปในจานจะไม่โดขึ้นมานะครับผมอันนี้ก็คือตัดปัญหาไปได้อีกระบบหนึ่งก็คือ จะเป็นระบบ ระบบเซ็นเซอร์ข้างจาน เวลาเล่นคนเดียวครับผมนี่ครับ เซ็นเซอร์ข้างจานยังไง ถ้าเราจับปุ๊บมันจะล็อกจานเลยครับผมนี่ครับแค่แตะ เข็มจะล็อก เม็ดให้อยู่จุดอัตโนมัติเลยครับ ตัวนี้เป็นระบบเซ็นเซอร์นะ ถ้าเป็นระบบแบบกด นานๆไปครับสีตรงกดจะแตกแล้วก็จะเป็นรอย อย่างนั้นก็คือเราจะได้ซ่อมเรื่อยๆครับตัวนี้ก็คือเราไม่ต้องกดครับก็คือสัมผัส นี่ครับ ตูดจานใบนี้สวยมากเลยครับผมนี่ด้านข้าง นี่ครับ ดูได้รอบใบเลยนี่ครับ นี่มีมิติแบบนี้เลยครับผมนี่คือจานรีโมทเข็ม ตูดสวยครับผม เดี๋ยวเราดูระบบเซ็นเซอร์ครับ เดี๋ยวลงไปดูด้านข้างได้เลย ลงไปดูด้านข้าง นี่ครับ ตัวนี้คือ เป็นระบบเซ็นเซอร์ ไม่จำเป็นต้องกดข้างจานครับผมแค่เอามือไปวางครับเอาดูนะมือผมยังไม่โดนจานเลยครับเข็มจะขึ้นมาล็อกดูเข็มนะครับ เห็นไหมครับเห็นไหม เข็มขึ้นมาล็อกแล้วครับนี่ครับ นี่ครับ เข็มขึ้นมาล็อกแค่เราวางมือเฉยๆนะครับเราไม่ต้องกดนี่ครับ ถ้าเราปล่อยเข็มก็จะลงเห็นไหมครับ ดูอีกรอบนะครับ นี่ มือยังไม่โดนจานเลยเห็นไหมครับระบบเซ็นเซอร์เข็มขึ้นมาล็อก เวลาเราเขย่าก็จะประมาณนี้ กล้องขึ้นมา เวลาเราจะเขย่านี่ครับ เวลาเราจะเขย่าเราก็วาง บางคนเล่นคนเดียวครับผมกลัว เวลาล็อกต้องกดล็อกที่รีโมท เป็นระบบใหม่แล้วครับนี่ครับ จับอย่างนี้ก็คือนี่นะครับลูกเต๋านะ จับก็คือล็อกแล้วครับเนี่ย เห็นไหม เห็นไหมครับเราปล่อยนี่ครับจับปุ๊บแตะ เราปล่อย เต๋าก็ไปปกติเห็นไหมครับ เป็นระบบเซ็นเซอร์เป็นระบบเซ็นเซอร์ตัวใหม่ หรือเราจะล็อกที่รีโมทก็ได้ครับนี่คือล็อกที่รีโมทนะครับ นี่กดปล่อยที่รีโมทก็ได้นี่ครับได้หลายแบบ กดล็อกปุ๊บ หรือเราจะเขย่าก็ได้ เขย่า ปุ๊บนี่ครับผม เราก็กดที่รีโมทได้เลยครับจะเอาหกเอาเอี่ยวได้หมดเลย เม็ดแข็ง มีระบบซับเสียงให้เสียงไม่ดังตัวนี้คือเม็ดแข็งครับ เม็ดแข็งนะ เม็ดแข็งแล้วก็ แม่เหล็กจะไม่ติดเพราะว่าเป็นเม็ดวัดดวงครับผม เม็ดวัดดวง หรือจะเล่นเม็ดนี่ก็ได้ตัวนี้ก็แข็งแข็งหมด นี่ครับผม เอาอย่างผมเขย่าสมมติผมเขย่านี่ครับ จับปุ๊บล็อกปั๊บเห็นไหมครับ นี่ จับปุ๊บล็อกปั๊บกดนี่ครับ ลงแบบ slow motion นะครับ นี่ครับ กดล็อกนี่ครับ เราจะเอาตัวไหนก็ได้หรือจะเอาเป็นเอี่ยวอย่างนี้ก็ได้นะครับก็ค่อยๆลงเป็นแบบ slow motion ครับผมเห็นไหม ลงแบบนิ่มนวลฟุบ เล่นลูกขาวก็ได้ ได้หมดนะครับ ตัวนี้เป็น5 หุ่นครึ่ง กดล็อก ไม่ต้องกดครับผมไม่ใช่กดล็อกสัมผัส เราจะเขย่าครับเราสัมผัสด้านข้างจานอยู่แล้วปุ๊บ เห็นไหมครับ ยืน กดนี่ครับ นะเสียงเบานะครับดูขนาดเสียงถุงยางยังเสียงดังกว่าเลย บางคนลูกค้ากลัวเสียงเข็ม ตัวนี้จะไม่มีเสียงเข็มเสียงดังนะครับเอาลงไปใกล้ๆดูนะครับผมฟังนะ นะครับจะไม่มีเสียงเข็ม เห็นไหมครับดูเสียงถุงยางนะนี่คือเสียงถุงยางนะครับ เพราะว่าไมค์มันดูดเสียงเข็มเสียงถุงยางเนี่ยจะเสียงดังมากนะครับ เห็นไหม เม็ดวัดดวงครับเม็ดวัดดวงทั้งหมดเม็ดขาวนี่ก็วัดดวง แกะฝั่งไหนเลย นี่ครับ จะเป็น จานเข็มเล่นกับเม็ดวัดดวงนี่ครับ ระบบใหม่เซ็นเซอร์นี่ครับ จานจะไม่ติดแม่เหล็กครับผม เห็นไหมครับจานไม่ติดแม่เหล็ก ตูดสวยๆอย่างนี้ครับผม ตูดสวยๆวัดดวงแบบนี้ นี่เห็นไหมครับ ข้างจานนี่ครับดูใกล้ๆเลยนี่เปิดแฟลชให้เลยนะครับ กลัวไม่เห็นความสวยมันของมันครับผมนี่ กลัวไม่เห็นความสวยของจานใบนี้ครับนี่ครับ จุดนี้คือผมพร้อมส่งให้ลูกค้าผมก็เลย mark ครับผม mark เพื่อไปถึงลูกค้าลูกค้าจะได้ซ้อม จะได้ซ้อมวางจุด พอจำได้แล้วครับจำ จุดจำตำแหน่งได้ก็คือลบทิ้ง ลบทิ้งก็เรียบลบง่ายๆครับ แอลกอฮอล์อะไรก็ลบได้เลยนี่ครับผม นี่ครับใครสนใจก็ กดโทรได้เลยครับ 0928900185 ตัวนี้จะเป็นเพจไฮโลช่างเมย์เพจใหม่ 168 ครับ จะมี 2 เพจ เพจหนึ่งจะเป็นตัวนี้สีเขียวๆ อีกเพจหนึ่งก็จะเป็นรูปลูกเต๋า นี่ครับ ข้างล่างก็เป็น ID Line นะครับ ใส่ตรงค้นหา ID ได้เลยครับตัวนี้คลิปนี้จะยาวหน่อย เพราะว่ามาอธิบายระบบใหม่ให้ครับผม ในหนึ่งชุดจะได้ที่ชาร์จเดี๋ยวผมไปเอาที่ชาร์จแป๊บนึงนะครับ ที่ชาร์จนี่ครับ จะได้ที่ชาร์จนี่ครับ จะได้ที่ชาร์จ สามารถชาร์จในรถยนต์ได้ ชาร์จไฟบ้านได้ ไฟบ้านก็คือเสียบตัวนี้ เสียบไฟบ้าน แล้วก็ถ้าชาร์จในรถก็คือเอาตัวนี้ไปเสียบในรถยนต์ได้เลย ก็จะได้รีโมท สามารถกดล็อกที่รีโมทได้ กดเปลี่ยนหกเอี่ยวได้ แล้วก็ตัวไหนอีก ตัวนี้สามารถ 52 ได้นะครับ อีกสักหน่อย นี่ครับ กด 52 ได้นะครับ ตัวนี้ ถ้าเราหมุนจานมาอย่างนี้ ก็จะเป็น 52 นี่ครับ เห็นไหม 2กดอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น 5 ครับ นี่ครับ คลิปนี้เอายาวๆกันไปเลยจุกๆ นี่ครับ แล้วก็กดรีโมทนี่ครับ กดที่รีโมทได้เลยนี่ครับ 5 ฝั่งนี้ก็จะเป็น 5 อีกฝั่งนี้ก็เป็น 2 นี่ครับ ประมาณนี้ครับผม ถ้าเราจะเล่น 6 เอี่ยวแล้วก็หมุนจานมาฝั่งนี้โอเคครับผม